สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับรูปแบบการนิเทศโดยใช้กระบวนการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1โปรดรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ผมนายพนภาคผิวเกี้ยงนะครับตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1ครับผม มาดู ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เนื่องจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และมาตรฐานตัวการเรียนรู้และตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง 2560 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงโดยตัดสาระเทคโนโลยีที่อยู่ในกลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยีเนี่ยไปไว้ใน กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้ตัวชี้วัดตัวใหม่ จึงทำให้คุณครูเนี่ยสับสน เราจึง ดำเนินการตัวนี้ขึ้นมาแต่นี้อันที่2ก็คือ 1 เรา ได้สำรวจความรู้ความเข้าใจและเป้าหมายการจัดกิจกรรมเรียนรู้วิทยาการคำนวณเนี่ยพบว่าครูเนี่ยมีความเข้าใจเพียงเล็กน้อย ถ้าจะให้สอนจริงๆต้องหาความรู้เพิ่มเติมถึงร้อยละ 67 และครูต้องพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับการเรียนรู้วิทยาการคำนวณร้อยละ 80.30 พบว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญมากทางสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยเลยจึงมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วน นะครับตอนนี้ ก็ ดูก่อนนะครับว่าในการพัฒนาและการออกแบบนวัตกรรมของเราเนี่ยคือทางศึกษานิเทศเราก็ได้ แนวคิดจากนักวิชาการศึกษาทางด้านกระบวนการนิเทศและการจัดการเรียนรู้ เนี่ยได้วิเคราะห์และสังเคราะห์ และรูปแบบความเหมาะสมและสภาพปัญหาตามความต้องการเพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1ได้ วิเคราะห์แล้วว่าได้รูปแบบการนิเทศ PISSA Model ซึ่งมี 5 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นศึกษาสภาพปัจจุบันความต้องการจำเป็นขั้นตอนที่ 2 ขั้นจัดการเรียนรู้ก่อนการนิเทศ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นวางแผนและออกแบบการนิเทศ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นปฏิบัติการนิเทศ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นสะท้อนคิดหลังการนิเทศ เรามาดู รูปแบบเพื่อจะได้เข้าใจให้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดู รูปแบบการนิเทศของเรานะครับเป็น วงกลมนะครับ ทุกอย่างมีความสำคัญด้วยกัน ส่วนตัวกลางจะใช้ การ coaching and mentoring เนี่ยทุกขั้นตอนเลยนะครับ นี้เรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับว่ารายละเอียดในการ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการจำเป็น คือการวิเคราะห์ความต้องการพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมครูให้มีความรู้ทักษะด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และมีการพิจารณาการคัดเลือกครูแกนนำในการเข้า ร่วม คือขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นการจัดการเรียนรู้ก่อนการนิเทศ ก็คือเรามีการฝึกปฏิบัติและฝึกอบรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูแกนนำของเราทั้งหมด32ท่านนะครับ เพื่อที่จะมาอบรมให้ความรู้ ที่ 3 ขั้นวางแผนและออกแบบการนิเทศ เราก็ได้มีการประชุมเพื่อออกแบบเครื่องมือการนิเทศและสังเกตในชั้นเรียนและปฏิทินการนิเทศ และแผนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณเนี่ยว่าเราจะมีการ ไปสังเกตช่วงไหนอย่างไรตามปฏิทิน มาดูขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 นี่คือขั้นปฏิบัติการนิเทศนะครับ เราก็ได้ดำเนินการนิเทศในชั้นเรียนตามปฏิทินการนิเทศ ดูขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนที่ 5 ขั้นสะท้อนคิดหลังการนิเทศ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้บริหารผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ และการให้รางวัลในการจัดการสอน การเรียนรู้วิทยาการคำนวณโดยมีการประชุมและแลกเปลี่ยน โดยมีครูร่วมนำเสนอผลงาน เรามาดูผลการดำเนินงานการฝึกอบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณพบว่าการทดสอบก่อนและหลังมีคะแนนสอบหลังการอบรมสูงกว่าก่อนการอบรม แสดงว่าครูผู้สอนมีความรู้ มีทักษะในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณเพิ่มขึ้น และภาพรวมมีความพึงพอใจในการอบรมวิทยาการคำนวณในระดับมากที่สุด การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณของครูผู้สอนที่เข้าร่วม อบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณนะครับ ภาพรวมมีความพึงพอใจมากที่สุด มีความคิดเห็นว่าครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณอยู่ในระดับมาก ด้านการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และการกิจกรรมการเรียนรู้ ครูมีการใช้สื่อเน้นกระบวนการ Active Learning สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเนื้อหา และออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามบริบทของสถานศึกษาได้อย่างเหมาะสม ผลการดำเนินงานกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1นะครับ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศในการประกวดสื่อและการจัดการวิทยาการคำนวณ ดังนี้นะครับ ระดับมัธยมศึกษานายชัยวัฒน์ไร่สกุลและโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวรางวัลชนะเลิศ นายธีรพลสุภาพโรงเรียนเขาดินวิทยาคาร รางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษานายฤนาถเอี่ยมฉ่ำโรงเรียนบ้านทุ่งนานางหลอกเพ็ญชาติอุปถัมภ์รางวัลชนะเลิศ นายโอภาสขันทะโรงเรียนบ้านทุ่งมะขามเท่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นายชยพลมากบุญมา โรงเรียนวัดหนองพังตุรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางชยารัตน์ถือแก้ว โรงเรียนบ้านทุ่งนานางหลอกเพ็ญชาติอุปถัมภ์รางวัลชมเชย นางสาวรุจิราด้วงเดชโรงเรียนเขาดินวิทยาคารรางวัลชมเชย นางสาวนวัฒพรทองพายโรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้รับรางวัลชมเชย เรามาดูนะครับว่า นะครับผู้ได้รับโล่รางวัลในการประกวดการจัดการสื่อ ของมหาลัยราชภัฏสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1ได้รับรางวัลชนะเลิศทุกกิจกรรมเลยนะครับ ส่วนกับผมนายพนภาคผิวเกี้ยงนะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษก็ได้รับรางวัลเช่นกันนะครับได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาด้านการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนยกระดับคุณภาพ ครูวิทยาการคำนวณ coding ในการจัดการเรียนรู้และการนิเทศ ในการจัดการศึกษาโดยใช้พื้นที่เป็นฐานนะครับ ก็ได้รับโล่เหมือนกันนะครับ เราสามารถสรุปผล การดำเนินงานได้อย่างดังนี้นะครับทางด้าน output คือครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับการพัฒนาความรู้วิทยาการคำนวณ ครูผู้สอนมีสื่อสามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนสอนด้านวิทยาการคำนวณ ครูผู้สอนเกิดการบูรณาการด้านการจัดการเรียนสอนตามบริบทของสถานศึกษา ด้านผลลัพธ์ นักเรียนในพื้นที่มีสมรรถนะและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สามารถอยู่ร่วมกับในสังคมอย่างมีความสุขและเป็นฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก ผลกระทบ การจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาการคำนวณเพิ่มขึ้นช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ครูต้นแบบเพื่อถ่ายทอดความรู้และทักษะการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding แล้วก็มีจุดเด่น ครูผู้สอนมีความเอาใจใส่ต้องการใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมพร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เรามาดูผลการทดสอบระดับชาติการศึกษาขั้นพื้นฐานโอเน็ตนะครับ ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับ และเทคโนโลยีเนี่ยในปีการศึกษา 62 และ 63 เนี่ย เรามีผลสัมฤทธิ์โอเน็ตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ก็ได้เผยแพร่นวัตกรรมไปให้สำนักงานเขตพื้นที่ ต่างๆนะครับ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.กรันพล วิวัฒมงคล และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนิดา จารย์อุปการะ อาจารย์มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีสาขาหลักสูตรและการสอนได้พิจารณารูปแบบการนิเทศของเรา แล้วก็ให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยไปพัฒนาและต่อยอดต่อไปนะครับ นายพนภาคผิวเพียงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ